กระแสฟุตบอลไทยกลับมาร้อนแรงอีกครั้งแบบไม่ต้องรอทัวร์นาเมนต์ใหญ่เมื่ออันดับฟีฟ่าของทีมชาติไทยขยับพุ่งขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 92 ของโลกทั้งที่เพิ่งชนะเพียงนัดเดียวแต่ผลสะเทือนกลับแรงเกินคาดจนทำให้ทั้งแฟนบอลนักวิเคราะห์และอดีตนักเตะระดับตำนานออกมาพูดถึงกันไม่หยุดประเด็นนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของตัวเลขบนกระดาษแต่สะท้อนถึงทิศทางใหม่ความเชื่อมั่นและโครงสร้างของทีมชาติชุดใหญ่ที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะการปรากฏตัวของ4ตัวเทพที่หลายคนยกให้เป็นแรงผลักสำคัญในการดันอันดับโลกของช้างศึกให้ไต่ขึ้นอย่างน่าจับตา สิ่งที่ทำให้แฟนบอลจำนวนมากประหลาดใจคือคำว่าชนะนัดเดียวแต่สามารถขยับอันดับฟีฟ่าได้แรงขนาดนี้คำอธิบายอยู่ที่ระบบคิดคะแนนของฟีฟ่าซึ่งคำนวณจากความสำคัญของเกมอันดับของคู่แข่งและผลการแข่งขันอย่างละเอียดเกมที่ทีมชาติไทยลงเล่นนั้นไม่ใช่เกมอุ่นเครื่องธรรมดาแต่เป็นเกมที่มีน้ำหนักคะแนนสูงเมื่อรวมกับการที่คู่แข่งมีอันดับโลกสูงกว่าการเก็บชัยชนะได้จึงเหมือนโบนัสก้อนใหญ่ที่ถูกเติมเข้ามาในบัญชีคะแนนของทีมชาติไทยทันที ส่งผลให้การขยับจากอันดับเดิมขึ้นมาถึง 92 โลกกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงไม่ใช่ภาพพล วงตาหรือความบังเอิญ ในมุมของสภาพจิตใจนักเตะไทยได้รับอานิสงส์เต็มๆจากชัยชนะนัดนั้นความมั่นใจที่เคยสั่นคลอนกลับมาอย่างเห็นได้ชัดการเล่นที่เคยเน้นรัดกุมเกินไปเริ่มเปิดเกมมากขึ้นความกล้าเล่นกล้าครองบอลและกล้าต่อบอลในพื้นที่แคบเริ่มกลับมาสิ่งเหล่านี้คือหลักฐานสำคัญของฟุตบอลไทยในยุคที่เคยประสบความสำเร็จและการที่มันค่อยๆถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งทำให้หลายคนเริ่มเชื่อว่าการไต่อันดับฟีฟ่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่ชั่วคราวแต่เป็นสัญญาณของการฟื้นตัวในระยะยาว เมื่อพูดถึง4ตัวเทพที่ถูกยกขึ้นมาเป็นหัวใจสำคัญแฟนบอลต่างมีชื่อในใจแตกต่างกันไปแต่สิ่งที่ตรงกันคือทั้ง4คนล้วนมีอิทธิพลต่อเกมอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นตัวคุมจังหวะแดนกลางที่ทำให้ทีมเล่นนิ่งขึ้นตัวรุกที่สามารถเปลี่ยนจังหวะธรรมดาให้กลายเป็นโอกาสทองได้ในเสี้ยววินาทีกองหลังที่ยืนตำแหน่งแน่นและอ่านเกมขาดหรือผู้รักษาประตูที่เซฟลูกยากๆจนเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมทั้ง4ตำแหน่งนี้ทำงานประสานกันจนทำให้ทีมชาติไทยดูเป็นทีมที่สมดุลมากขึ้นไม่ได้พึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งเหมือนในอดีต สิ่งที่น่าสนใจคือ4ตัวเทพชุดนี้ไม่ได้เป็นเพียงนักเตะที่มีพรสวรรค์แต่ยังมีวุฒิภาวะในเกมระดับนานาชาติพวกเขาผ่านเกมกดดันมาแล้วทั้งในอาเซียนและเอเชียทำให้รู้ว่าจังหวะไหนควรเร่งจังหวะไหนควรชะลอและจังหวะไหนควรเสี่ยงความเข้าใจเกมระดับนี้ช่วยลดความผิดพลาดที่ไม่จำเป็นซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังของทีมชาติไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาการที่ทีมสามารถควบคุมเกมได้ดีขึ้นจึงสะท้อนออกมาเป็นผลการแข่งขันและคะแนนฟีฟ่าที่ดีขึ้นตามไปด้วย ประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือการดันขึ้นชุดใหญ่ของนักเตะบางรายที่ก่อนหน้านี้อาจยังไม่ถูกมองว่าเป็นตัวหลัก การตัดสินใจให้โอกาสนักเตะเหล่านี้แสดงฝีเท้าในเกมสำคัญกลับกลายเป็นหมากที่ได้ผลพวกเขาเล่นด้วยความกระหายพิสูจน์ตัวเองทุกจังหวะและเติมพลังสดใหม่ให้กับทีมชุดใหญ่ความผสมผสานระหว่างนักเตะประสบการณ์สูงกับนักเตะที่หิวความสำเร็จทำให้ทีมชาติไทยดูมีชีวิตชีวาและอันตรายมากขึ้น แตงโมลงปิยพงษ์ยิงในฐานะนักวิเคราะห์และอดีตตำนานลูกหนังไทยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาเขามองว่าการขึ้นอันดับฟีฟ่าครั้งนี้ไม่ควรถูกมองแค่ความสำเร็จระยะสั้นแต่ต้องใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการวางรากฐานใหม่ให้กับทีมชาติเขาเน้นย้ำว่าฟุตบอลไทยเคยหลงทางไปกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเกินไปทั้งโค้ชระบบการเล่นและการคัดเลือกนักเตะแต่ครั้งนี้เขาเห็นสัญญาณของความต่อเนื่องและความชัดเจนมากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นหากต้องการรักษาอันดับโลกและพัฒนาให้สูงขึ้นกว่าเดิม อีกมุมหนึ่งที่แตงโมลงปิยพงษ์ยิงพูดถึงคือความสำคัญของรายละเอียดเล็กๆในเกมระดับนานาชาติไม่ว่าจะเป็นวินัยแทคติกการยืนตำแหน่งการสื่อสารในสนามและความฟิตตลอด 90 นาทีเขาชี้ว่าทีมชาติไทยเริ่มให้ความสำคัญกับจุดเหล่านี้มากขึ้นนักเตะไม่หลุดตำแหน่งง่ายไม่เสียสมาธิในช่วงเวลาสำคัญและรู้จักเล่นตามแผนมากกว่าการใช้ความสามารถเฉพาะตัวเพียงอย่างเดียวสิ่งเหล่านี้อาจไม่หวือหวาในสายตาแฟนบอลทั่วไปแต่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ทีมเก็บผลการแข่งขันได้อย่างสม่ำเสมอ การขึ้นมาอยู่อันดับ 92 โลกยังมีผลทางจิตวิทยาต่อคู่แข่งในภูมิภาคอาเซียนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายทีมเริ่มมองทีมชาติไทยด้วยความระมัดระวังมากขึ้นไม่ใช่แค่ทีมที่เล่นบอลสวยแต่เปราะบางเหมือนในอดีตการถูกมองว่าเป็นทีมที่มีวินัยและมีเขี้ยวเล็บทำให้คู่แข่งต้องปรับแผนรับมือซึ่งเปิดโอกาสให้ทีมชาติไทยสามารถใช้ความได้เปรียบนี้สร้างผลการแข่งขันที่ดีต่อเนื่องได้ ในระยะยาวอันดับฟีฟ่าที่ดีขึ้นยังส่งผลต่อการจับสลากแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆการอยู่ในโถที่ดีขึ้นหมายถึงโอกาสเจอคู่แข่งที่สมดุลมากขึ้นไม่ต้องเจองานหนักตั้งแต่รอบแรกซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการผ่านเข้ารอบลึกๆและสะสมคะแนนฟีฟ่าเพิ่มเติมเป็นวงจรบวกที่หากบริหารจัดการดีๆจะช่วยยกระดับฟุตบอลไทยอย่างยั่งยืน อย่างไรก็ตามความท้าทายที่แท้จริงคือการรักษามาตรฐานนี้ไว้การชนะนัดเดียวอาจดันอันดับขึ้นได้แต่การแพ้ต่อเนื่องก็สามารถทำให้อันดับร่วงได้เช่นกันสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องทำคือรักษาความสม่ำเสมอทั้งในแง่ฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันนักเตะต้องไม่หลงระเริงกับตัวเลขอันดับโลกแต่ใช้มันเป็นแรงกระตุ้นในการทำงานหนักขึ้นในทุกการฝึกซ้อมและทุกเกมการแข่งขัน แฟนบอลไทยเองก็มีบทบาทสำคัญเสียงเชียร์และกำลังใจจากอัฒจันทร์หรือหน้าจอโทรทัศน์สามารถสร้างพลังให้กับนักเตะได้อย่างมหาศาลในขณะเดียวกันความคาดหวังที่สูงเกินไปก็อาจกลายเป็นแรงกดดันหากแฟนบอลสามารถสนับสนุนทีมชาติด้วยความเข้าใจและอดทนมองการพัฒนาเป็นกระบวนการระยะยาวไม่ใช่ผลลัพธ์ในเกมเดียวฟุตบอลไทยก็มีโอกาสเติบโตอย่างมั่นคง เมื่อมองย้อนกลับไปการขึ้นอันดับฟีฟ่าครั้งนี้อาจถูกจดจำว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งหนึ่งของทีมชาติไทยมันไม่ใช่เพียงเรื่องของการชนะหรือแพ้แต่เป็นเรื่องของทิศทางแนวคิดและความเชื่อมั่นที่เริ่มกลับมาสี่ตัวเทพที่ถูกพูดถึงอาจเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นจริงในทีมชุดใหญ่และหากทุกฝ่ายยังคงเดินไปในทิศทางเดียวกันไม่ว่าจะเป็นสมาคมผู้ฝึกสอนนักเตะและแฟนบอลการเห็นชื่อทีมชาติไทยขยับขึ้นไปสูงกว่านี้ในอันดับฟีฟ่าก็อาจไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝัน สุดท้ายแล้วตัวเลขอันดับ 92 โลกคือรางวัลของความพยายามในช่วงเวลาหนึ่งแต่คุณค่าที่แท้จริงอยู่ที่สิ่งที่ทีมชาติไทยจะทำต่อจากนี้หากสามารถต่อยอดจากชัยชนะนัดเดียวให้กลายเป็นความสม่ำเสมอในหลายๆนัดใช้บทเรียนจากอดีตมาปรับปรุงและรักษามาตรฐานการเล่นในระดับนานาชาติไว้ได้การพูดถึงฟุตบอลไทยในเวทีโลกอาจไม่ใช่แค่ข่าว